มาแล้วมาแล้วเสียงเจ้าแจ้วนายกเทศมนตรี นายกขวัญใจปวงชน เข้าถึงทุกคนและไม่มีหลบหนี เทศบาลบ้านเรามีโชค ที่เรามีนายกทำงานดี
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเทศบาลเมืองแม่โจ้ทุกท่าน เสียงที่ท่านได้ยินอยู่นี้ เป็นเสียงประชาสัมพันธ์จากเทศบาลเมืองแม่โจ้ ขอเชิญชวนพี่น้องเขตชุมชนเทศบาลเมืองแม่โจ้นำขยะอันตรายจากครัวเรือน มาทิ้งกันให้ถูกที่ ถูกวิธี โดยจะมีการเก็บขนขยะอันตรายในครัวเรือนระหว่างวันที่ 29-31 ตุลาคมนี้ สามารถนำมาทิ้งได้ที่ เขต 1 ณ ลานหน้าสุสานป่าบง เขต 2 ณ ลานกิจกรรมชุมชนแม่ดู เขต 3 ณ ลานหน้าวัดทุ่งหมื่นน้อย และสามารถเรียกได้หากท่านได้ยินเสียงรถประชาสัมพันธ์ เราจัดทีมรถจัดเก็บขยะอันตรายลงเก็บตามชุมชนของท่าน ระหว่างวันที่ 29-31 ตุลาคม 2568 ก่อนนำขยะมาทิ้ง ขอให้พี่น้องประชาชนแยกขยะอันตรายออกจากขยะทั่วไปให้เรียบร้อย เพื่อความสะดวกและปลอดภัยในการจัดเก็บ อย่าลืมตรวจสอบภาชนะให้ปิดสนิทและไม่รั่วซึม เพื่อป้องกันการปนเปื้อนของขยะ ขอเชิญทุกท่านมาร่วมกันกำจัดขยะอันตรายอย่างถูกวิธี ช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อม เพื่อชุมชนที่สะอาดและปลอดภัยของเราทุกคน ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม หรือโทร 053 498 621 ต่อ 503
มาแล้วมาแล้วเสียงเจ้าแจ้วนายกเทศมนตรี นายกขวัญใจปวงชน เข้าถึงทุกคนและไม่มีหลบหนี เทศบาลบ้านเรามีโชค ที่เรามีนายกทำงานดีดี